กรุณาดูมวยปล้ำอย่างมีความสุข และเคารพรสนิยมการดูมวยปล้ำของผู้อื่นนะครับ สวัสดีครับทุกคนผม Paksa TOPROPE นะฮะก็ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่การสรุปผลและสปอยเนื้อเรื่องนะครับของ Dynamite วันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน ปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ วันนี้เนี่ยเรื่องราวที่น่าสนใจใน Dynamite ก็จะมีการชิงแชมป์ aew International Champion นะครับ Orange Cassidy เนี่ยจะมาเจอกับการล้างแค้นของ Claudio Castagnoli การชิงแชมป์ Ring of Honor Six Man World Champion นะครับ Mogul Embassy เนี่ยจะเจอกับ The Elite แล้วก็การชิงแชมป์ Women World Champion ครับ Willow Nightingale จะเจอกับ Hikaru Shida วันนี้เนี่ยจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปติดตามกัน วันนี้ครับเปิดรายการมาด้วย เอ็ม เจ เอฟ เอ็ม เจ เอฟ เนี่ยถูกถามว่าเขาจะหาสมาชิกอีก สาม คนจากที่ไหนนะครับ เอ็ม เจ เอฟ บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยฉันมีรายชื่อของนักมวยปล้ำมากมายอยู่ในมือ แต่ฉันอยากได้คำแนะนำจากเพื่อนของฉันมากกว่า อดัมโคล เบเบ้ อดัมโคลโผล่มาที่หน้าจอนะครับ อดัมโคลบอกว่าว่าไงเพื่อนดีใจด้วยนะที่นายเนี่ยได้กลายเป็นแชมป์โลกที่ยาวนานที่สุดอย่างเป็นทางการ ส่วนเรื่องของสมาชิกเนี่ยถึงแม้มันจะมีตัวเลือกมากมายให้นายเลือก แต่ฉันคิดว่านายควรจะรับข้อเสนอของซามูลโจนะเพื่อน เอ็ม เจ เอฟ บอกว่าซามูลโจเนี่ยเคยทำฉันคอเกือบหัก แต่ฉันมีรายชื่ออยู่ในมือนี่แหละ ฉันจะลองคิดดูก็แล้วกัน ส่วนนายอดัมหายให้ทัน Full Gear นะเพื่อน เราจะได้ป้องกันแชมป์แท็กทีมด้วยกัน ตัดภาพมาคู่แรกนะครับ ชิงแชมป์ aew International Champion Orange Cassidy เจอกับ Claudio Castagnoli นะครับ ตัวแมตช์โอเค คือมันเข้ากับเนื้อเรื่องที่พยายามเล่าออกมาก่อนหน้านี้นะครับ Claudio เนี่ยมาวันนี้เพื่อที่จะล้างแค้น และอัด Orange Cassidy ให้หนักหน่วงนะครับ หลังจากที่เจ้าตัวเนี่ยทำให้ Bryan Danielson เนี่ยกระดูกเบ้าตาแตกไป ตัวแมตช์มันก็เลยกลายเป็นการยำฝั่งเดียวยาวๆครับ อัดหนักอัดโหดโชว์พละกำลังแบบเวอร์วังอลังการไปเลย Orange Cassidy เนี่ยได้โต้กลับบ้างในบางครั้งนะครับ แต่ว่าโดยส่วนมากแล้ว Claudio จะเป็นฝ่ายยำยาวๆไปเลยเพื่อบิวความโหดของตัวเอง ตอนจบนะครับ Orange Cassidy เนี่ยเกี่ยวคอรวบกดเอาชนะไปได้ หลังจบแมตช์นะครับ จอห์นม็อกซ์ลีย์เข้ามากระทืบ Orange Cassidy แต่ภาพมาหลังฉากนะครับ จอห์นม็อกซ์ลีย์บอกว่า ฟีนิกซ์เนี่ยทำทุกอย่างเสียสละร่างกายของเขาเพื่อทำให้ฉันล้มลงแค่ สาม วินาที และนาย Orange Cassidy ขโมยทุกอย่างไป นั่นมันคือแมตช์ของฉันเว้ย ออเรนจ์ฉันให้ความเคารพนายนะ ฉันเลยให้นายเนี่ยเลือกเดินออกไปด้วยตัวเอง และเชื่อเถอะฉันไม่จำเป็นที่จะต้องทำแบบนั้นก็ได้ นายคิดว่าฉันกลัวนายเหรอ ฉันเบื่อนาย ฉันเบื่อทุกคนที่นี่ เอาจริงๆเรื่องนี้มันไม่ได้เกี่ยวกับนาย แค่นายอยู่ผิดที่และเล่นกับผิดคนเท่านั้น เพราะฉะนั้นใน Full Gear ฉันจะกระทืบนายอย่างที่นายไม่เคยโดนมาก่อน ตัดภาพมาคู่ สอง นะครับ ชิงแชมป์ Ring of Honor Six Man World Champion Mogul Embassy ครับ เจอกับ The Elite ตัวแมตช์โอเคดีนะครับ แต่ว่าตัวแมตช์นี้เนี่ยเน้นไปที่ Hangman คนเดียวเลยทุกคน Hangman ได้โชว์ฟอร์มอย่างเมามันนะครับ ทั้งในช่วงต้นแมตช์ที่อัดคนอื่นสเละเทะ และในช่วงท้ายแมตช์ที่กำลังโชว์ฟอร์มเทพพร้อมที่จะปิดฉากนะครับ แต่ว่า Swerve Strickland เนี่ยออกมาป่วน Hangman ก็วิ่งหายออกไปจากแมตช์เลยครับ เพื่อไปไล่กระทืบ Swerve Strickland Young Bucks เข้ามาทีหลังเนี่ยก็โดนกระทืบพ่ายแพ้ไปอย่างง่ายดาย ตอนจบครับ Mogul Embassy เนี่ยใส่ double team เอาชนะไปได้ ตัดภาพมาที่อดัมโคเพลนเปิดตัวมานะครับ อดัมเนี่ยบอกว่าสัปดาห์ที่แล้วสติงมาเผชิญหน้ากับฉัน พวกเราพูดเรื่องราวเก่าๆ พวกเราเนี่ยได้รับบาดเจ็บคล้ายๆกัน พวกเราต่อสู้ในวงการนี้มาอย่างยาวนาน และฉันก็เคารพในตัวของดาร์บี้อาเลน ดาร์บี้อาเลนเนี่ยเข้ามาในสมาคมนี้และเป็นตัวแทนที่ยอดเยี่ยมของนักมวยปล้ำในสมัยนี้ แต่ทุกคนอยากรู้ใช่ไหมว่าสิ่งที่ฉันจะทำต่อไปเนี่ยคืออะไร คริสเตียนเคจเปิดตัวออกมานะครับ คริสเตียนเคจบอกว่าหุบปากไปไอ้พวกคนดูกระจอกงอกง่อย อดัม ก่อนที่นายจะพูดอะไรเนี่ย ฉันจะบอกอะไรให้ ฉันจะทำให้สติงเลิกปล้ำใน Full Gear ไม่ว่านายจะชอบหรือไม่ รวมทั้งฉันเนี่ยจะทำให้ดาร์บี้เลนเลิกฝันในการเป็นนักมวยปล้ำไปเลย และฉันเตือนนายอีกครั้งอดัม ถึงอาการบาดเจ็บที่คอของนาย มันเคยเป็นฝันร้าย มันเคยเป็นความทุกข์ทรมานของนายใช่ไหม และฉันจะทำให้นายบาดเจ็บแบบนั้นอีกรอบ ฉันจะหักคอนายและให้นายนั่งรถเข็นไปตลอดชีวิตต่อหน้าลูกๆของนาย ทีมคริสเตียนเนี่ยจะขึ้นไปกระทืบอดัมโคเพลนนะครับ แต่ว่าเจอสติงแล้วก็ดาร์บี้อาเลนเข้ามากระทืบก่อนที่จะแยกย้ายกันไป ก่อนที่จะแยกกันนะครับ อดัมโคเพลนเนี่ยบอกว่า นายจะหักคอฉันงั้นเหรอคริสเตียน ฉันจะเข้าร่วมกับสติงและดาร์บี้อาเลนเพื่อเจอกับนายใน Full Gear แล้วกูนี่แหละจะกระทืบมึงเองไอ้เวร ตัดภาพมาที่โทนี่คานะครับ มีประกาศสำคัญ โดยการประกาศเนี่ยคือการขายตั๋วงาน All In ปีหน้า ตัดภาพมาคู่ สาม นะครับ Daddy Magic คูแฮนแองนะครับ เจอกับคริสเจริโก้แล้วก็ kenny omega ตัวแมตช์โอเคนะครับ คือมันไม่ได้มีอะไรมากมายนักทุกคน แต่ว่าด้วยความที่มันต้องเป็นแมตช์ที่จริงจังอะทั้งเจริโก้แล้วก็ kenny omega ก็ต้อง drop สไตล์การปล้ำลงมาพอสมควร ทำให้ตัวแมตช์เนี่ยมันค่อนข้างที่จะดูจืดชืดไปสักหน่อยครับ การปล้ำไม่ได้รุนแรงหรือว่าน่าตื่นเต้นอะไรมากนัก เป็นแมตช์ที่ไม่ได้แย่ แต่ว่าก็ไม่ได้สนุกสักทีเดียวนะครับ ตอนจบเนี่ยเจริโก้ใส่ Judas Effect กดนับ สาม เอาชนะไปได้ หลังจบแมตช์นะครับดอนคาริส Family เนี่ยเดินเข้ามา ดอนคาริสบอกว่าทาคิชิตะเนี่ยเอาชนะพวกนายสองคนไปแล้ว พวกนายยังกล้าเสนอหน้ามาที่นี่อีกเหรอ ไม่แน่ พวกเราอาจจะต้องจัดการพวกนายให้สิ้นซาก เอางี้ พวกนายมาเจอกับพวกเราครอบครัวที่ยอดเยี่ยมที่สุดในโลกของมวยปล้ำ พวกนายมาเจอกับพวกเราแบบ street fight เป็นไง ไอ้พวกกาก kenny omega บอกว่าฟังนะไอ้พวกหัวขวด พวกนายอยากได้ Street Fight ใช่ไหม ได้ พวกนายจะได้การต่อสู้แบบไม่มีกฎกติกา พวกนายจะเอาครอบครัวมาสู้กับพวกเราใช่ไหม ได้ ฉันก็จะเอาครอบครัวของฉันที่ต่อสู้ร่วมกันมาตลอด เอามาสู้กับพวกนายเหมือนกัน ฉัน คริส และโคตะอิบุชิ จะเจอกับพวกนายเอง ดอนคาริสบอกว่า อย่ามาหลอกฉันให้โง่นะนายพามันมาไม่ได้หรอก คริสเจริโก้บอกว่า เอาละพวกนายมี Powerhouse Hobbs ที่เป็นนักมวยปล้ำที่ตัวค่อนข้างใหญ่ แต่ฉันบอกเลยนะดอน ฉันเนี่ยก็มีเพื่อนที่ตัวใหญ่เหมือนกัน พอไว้เปิดตัวออกมานะครับ พร้อมที่จะเข้าร่วมกับทีมของเจริโก้ ตัดภาพมาที่การสัมภาษณ์คริสเจริโก้กับ kenny omega เรื่องการปล้ำใน Street Fight นะครับ คริสเจริโก้บอกว่าอย่างที่เห็นพวกเรามีเพื่อนอย่างโคตะอิบุชิแล้วก็พอไว้ ยังบักเดินเข้ามานะครับ ยังบักบอกว่า เอ่อ <coughs> โทษนะ เพื่อนเหรอ ถ้านั่นคือเพื่อนของพวกนายแล้วเราเป็นอะไรวะ เคนนี่ ฉันแค่อยากรู้ว่าเมื่อไหร่พวกเราจะกลับมารวมตัวกันเหมือนเดิม แต่เอาเถอะ ฉันไม่ได้ว่าอะไร สิ่งเดียวที่ฉันมีปัญหาในวันนี้ก็คือ ใครเชิญเจริโก้เข้ามาในห้องแต่งตัวของพวกเราวะ คริสเจริโก้บอกว่า อย่ามาลงกับฉันที่พวกนายเสียแชมป์เดี๋ยววะ พวกนายแค่ปล้ำไม่ดีในคืนนี้ ยังบักบอกว่า เออ อยากทำอะไรก็ทำไป กวาดห้องด้วยก่อนออกจากห้องน่ะ ตัดภาพมาคู่สี่นะครับ ชิงแชมป์ aew Women World Champion Willow Nightingale เจอกับฮิคารุชิดะนะครับ ตัวแมตช์โอเคดี คือทั้งสองคนเนี่ยพยายามใส่ท่าทุ่มที่ดูว้าวอยู่เรื่อยๆนะครับ ถือว่าเป็นอะไรที่ดูมีความพยายามดีอะ ด้วยความที่วิลโลไนติงเกลเนี่ยเป็นนักมวยปล้ำที่ตัวใหญ่นะครับ เวลาที่โดนชิดะทุ่ม หรือว่าเวลาที่ทุ่มชิดะเนี่ยมันมักจะเรียกเสียงว้าวได้เสมอ ซึ่งก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดึงโมเมนตัมของตัวแมตช์ได้ค่อนข้างดีนะครับ ตอนจบเนี่ยฮิคารุชิดะใส่คาตาน่ากดนับสามเอาชนะไป หลังจบแมตช์นะครับโทนี่สตอมเนี่ยออกมาปั่นประสาทชิดะ ก่อนที่ชิดะเนี่ยจะกระโดดแทงเข่าอัดปากไปนะครับ หลังจากนั้นนะครับจูเลียฮาร์เนี่ยจะเข้ามาเล่นงานวิลโลไนติงเกล แต่ว่าสกายบลูเข้ามาช่วยเอาไว้ซะก่อน ตัดภาพมาคู่ ห้า นะครับ แท็กทีม แปด คน Bullet Club Gold ครับ เจอกับ เอ็ม เจ เอฟ แล้วก็ The Acclaimed ตัวแมตช์โอเคนะครับ แต่ว่าไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่ทุกคน คือตัวแมตช์เนี่ยมันเน้นไปที่การกวนประสาทของฝั่ง Bullet Club Gold เป็นหลักนะครับ ตัวแมตช์มันไม่ได้มีความตื่นเต้นอะไรมากนัก ไม่ได้มีการใส่ท่า ไม่ได้สู้กันอย่างจริงจังสักเท่าไหร่ เอ็ม เจ เอฟ เนี่ยเรียกได้ว่าแทบจะไม่ได้มีบทบนเวทีนอกจากในช่วงท้ายเลยนะครับ เรียกได้ว่ามันเป็นแมตช์ที่ค่อนข้างธรรมดามากๆ แต่ว่าเน้นไปที่ความกวนโอ้ยแล้วก็วิ่งหนี เอ็ม เจ เอฟ ของ เจ ไว เป็นหลักนั่นเอง ตอนจบนะครับ เจ ไว เนี่ยใส่ Blade Runner กดนับสามเอาชนะไปได้ หลังจบแมตช์นะครับ เจ ไว จะเอาเข็มขัดมาตี เอ็ม เจ เอฟ แต่ว่า แม็กแคสเตอร์เนี่ยเข้ามารับแทน สรุปเหตุการณ์กันหน่อยครับทุกคน เหตุการณ์แรกครับ จอห์น ม็อกซ์ลีย์เข้ามากระทืบออเรนคาซิดี้ และสองคนนี้เนี่ยจะเจอกันใน Full Gear เหตุการณ์ที่สองนะครับ อดัมโคเพลนเนี่ยจะเข้าร่วมทีมกับดาร์บี้อาเลนแล้วก็สติง เหตุการณ์ที่สามนะครับ aew เนี่ยเปิดขายตั๋วงาน All In เหตุการณ์ที่สี่ครับ พอไว้จะเข้าร่วมเจริโก้กับ kenny omega เหตุการณ์ที่ห้าครับ ยังบักไม่พอใจเคนนี่ เหตุการณ์ที่หกครับ โทนี่สตอมออกมาปั่นประสาทชิดะก่อนที่จะโดนอัดไป เหตุการณ์ที่ เจ็ด ครับจูเลียฮาร์ตเข้ามาเล่นงานวิลโลไนติงเกลแต่ว่าสกายบลูเข้ามาช่วยเอาไว้ เหตุการณ์ที่ แปด ครับเจไวท์เนี่ยจะเอาเข็มขัดตี เอ็ม เจ เอฟ แต่ว่าแม็กแคสเตอร์เอาตัวเข้ามารับแทน สรุปแมตช์กันหน่อยครับทุกคน คู่แรกครับ ชิงแชมป์ aew International Champion Orange Cassidy เจอกับ Claudio Castagnoli นะครับ Orange Cassidy สามารถเอาชนะไปได้ คู่ที่ สอง ครับ ชิงแชมป์ Ring of Honor World Six Man Champion Mogul Embassy นะครับ เจอกับ The Elite Mogul Embassy เนี่ยสามารถเอาชนะไปได้ คู่ที่ สาม ครับ Daddy Magic คูแฮนแองเจอกับ Chris Jericho แล้วก็ Kenny Omega Chris Jericho กับ Kenny Omega เนี่ยสามารถเอาชนะไปได้ คู่ที่ สี่ ครับ ชิงแชมป์ aew Women World Champion Willow Nightingale เจอกับ Hikaru Shida Hikaru Shida เนี่ยสามารถเอาชนะไปได้ คู่ที่ ห้า ครับ แท็กทีม แปด คน Bullet Club Gold เจอกับ เอ็ม เจ เอฟ แล้วก็ The Acclaim Bullet Club Gold เนี่ยสามารถเอาชนะไปได้ ในด้านของตัวแมตช์สัปดาห์นี้นะครับต้องบอกว่านอกจากคู่แรกแล้วเนี่ยคู่อื่นๆก็ค่อนข้างธรรมดานะ เอาจริงๆ ถ้าเทียบตามมาตรฐานของ aew เนี่ยตัวแมตช์ในวันนี้ถือว่าค่อนข้างเอ่อค่อนข้างน่าเบื่อไปด้วยซ้ำนะครับทั้ง Elite ทั้ง Jericho The Acclaim เอ็ม เจ เอฟ คือทุกคนเนี่ยสเกลการปล้ำ drop ลงหมดเลยนะครับมันก็เลยทำให้ตัวแมตช์เนี่ยค่อนข้างน่าเบื่อไปพอสมควร ยิ่งพอเทียบกับ Collision เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับนี่คือแบบคนละเรื่องเลยใน Collision ตัวแมตช์สนุกมากนะครับมันก็อาจจะเป็นเพราะว่ามีการพยายามยัดเนื้อเรื่องเข้ามาในแมตช์มากเกินไปด้วยแหละนะครับมันเลยทำให้ทุกอย่างเนี่ยต้อง drop ลง คือจะปล้ำเต็มที่ไปทำไมในเมื่อเดี๋ยวก็จบด้วยเนื้อเรื่องอะไรแบบนั้นนะครับคือทุกคู่มันมีเหตุการณ์หมดเลยอ่ะอย่างคู่แรกเนี่ยจอห์นม็อกซ์ลีย์ก็ออกมาอัดนะครับคู่สองสเวิร์ฟก็ออกมาป่วน คู่สามดอนคาร์เลสก็โผล่มาคู่สี่โทนี่สตอมก็โพท่าคู่ที่ ห้า ก็ละครน้ำเน่าหลังจบแมตช์นะครับมันเลยกลายเป็นว่าทุกแมตช์เนี่ยมันมีเรื่องราวเต็มไปหมด ตัวคุณภาพของแมตช์เนี่ยมันก็เลย drop ลงนิดหน่อย ในด้านของเนื้อเรื่องนะครับในด้านของจอห์นม็อกซ์ลีย์เนี่ยก็ต้องบอกว่าก็จะเจอกับออเรนจ์คาสซิดี้อีกรอบในการชิงแชมป์นั่นแหละ คือโดยส่วนตัวเนี่ยผมเข้าใจว่าตอนนี้เนี่ยเข็มขัดแชมป์อินเตอร์มันมันไม่น่าจะเป็นไปตามที่วางแผนไว้นะครับ เพราะว่าเออมันมีอาการบาดเจ็บของแชมป์แทรกเข้ามาเรื่อยๆอ่ะอย่างก่อนหน้านี้ถ้าผมจำไม่ผิดก็คือจอห์นม็อกซ์ลีย์เจ็บ แล้วก็ฟีนิกซ์เจ็บ มันก็เลยกลายเป็นว่าออเรนจ์คาสซิดี้เนี่ยต้องมาถือแชมป์อีกรอบหนึ่งนะครับ ก็ต้องมาดูกันว่าในรอบนี้เนี่ยแชมป์จะเปลี่ยนมืออีกไหม หลังจากที่ออเรนจ์คาสซิดี้ออกมาบ่นอย่างเป็นทางการว่าเหนื่อยก่อนหน้านี้นะครับ ในด้านของอดัมโคเพลนนะฮะก็ไม่น่าแปลกใจเท่าไหร่ในการประกาศเข้าร่วมกับสติงก็เล่นปูทางมาซะขนาดนั้นนะครับทีนี้ต้องมาดูกันว่าตัวคุณภาพแมตช์เนี่ยมันจะออกมาเป็นยังไงนะครับเพราะว่าไอตอนที่เป็นแท็กทีมสองคนเนี่ยดาร์บี้อเลนเองมันก็วิ่งวิ่งไปให้คนอื่นกระทืบได้อยู่หรอก แต่พอเป็นแท็กทีมหกคนเนี่ยงานมันจะยากขึ้นหรือเปล่านะครับเพราะว่าเราก็ไม่แน่ใจว่าอดัมโคเพลนเนี่ยจะสามารถรับมือกับสไตล์การปล้ำของ aew ได้มากน้อยแค่ไหน เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยแมตช์เดียวที่อดัมโคเพลนปล้ำใน aew ก็เจอกับลูชาซอรัสใช่ไหมซึ่งสไตล์การปล้ำของลูชาซอรัสมันก็ไม่ได้เป็นอะไรที่รวดเร็วมากนักอะนะครับและทีนี้เนี่ยพอมาเจอกันแบบแท็กทีมหกคนแล้ว มันเป็นศึกใหญ่ด้วยนะครับเราคิดว่าทุกคนก็คงจะใส่เต็มกันเต็มที่แหละก็ไม่รู้ว่าอดัมโคเพลแล้วก็สติงเนี่ยจะจัดการเรื่องนี้ได้มากน้อยแค่ไหนนะครับต้องมาดูกันว่าตัวแมตช์จะสนุกไหม ส่วนในด้านของ The Elite นะครับที่เคนนี่มีเพื่อนใหม่แล้วก็ทิ้งยังบักไว้ข้างหลังคือเอ่อสุดท้ายมันจะกลับมาทะเลาะกันเรื่องนี้อีกแล้วเหรอคือแบบเฮ้ยเพื่อนนายลืมฉันได้ไงวะทำไมนายเอาคนนั้นมาร่วมทีมทำไมนายไปจับคู่กับคนนั้นวะแล้วพวกเราล่ะพวกเราจะอยู่ตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยนะครับคือเรารู้สึกว่าไอเนื้อเรื่องของคำว่าเพื่อนเนี่ย มันค่อนข้างออกมาบ่อยมากๆใน aew นะ เรารู้สึกว่าแบบ เพื่อนรักเพื่อนแท้เพื่อนตายเนี่ยมันค่อนข้างโผล่มาบ่อยมากๆและที่สำคัญไอเนื้อเรื่องของเพื่อนที่เกี่ยวกับความสัมพันธ์แบบเพื่อนเนี่ยนะครับฝั่งของอดัมโคกับ เอ็ม เจ เอฟ มันก็ยังไม่เคลียร์เลย มันยังมีเอ่อโรดิกสตองที่ออกมาตะโกนอดัมอดัมอยู่ทุกๆสัปดาห์นึกออกไหมเราก็รู้สึกว่า เนื้อเรื่องพวกนี้ทำไมมันถูกหยิบมาใช้บ่อยมากๆเราเข้าใจว่าโอเคเขาอาจจะมีแบบประวัติศาสตร์ที่ยาวนานสามร้อยปีที่ที่อยู่กันมาตั้งแต่แบบวัยรุ่นใช่ไหมแล้วก็ปล้ำมาด้วยกันตลอดความสัมพันธ์เรื่องเพื่อนเนี่ยมันก็เลยดูเป็นอะไรที่เปราะบางแต่เราก็รู้สึกว่ามันน่าจะมีพอยต์อย่างอื่นบ้าง ที่ไม่ใช่แค่เพื่อนทะเลาะกันไม่ใช่แค่น้อยใจกันซึ่งหลักๆแล้วเนื้อเรื่องในของ Elite เนี่ยแทบจะทั้งหมดแม่งเป็นเรื่องของพวกนี้ทั้งนั้นเลยนะครับเราก็เลยรู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะ ดูไม่ฉีกไม่แหวกแนวไม่ไม่ไม่ก้าวไปทางไหนสักเท่าไหร่ซึ่งค่อนข้างน่าเสียดาย ในด้านของ Skye Blue นะครับก็อย่างที่บอกไปในคลิป Collision ก่อนหน้านี้นะว่าผมไม่อยากให้นางเข้าร่วมกับ Julia Hart หรือว่า House of Black นะครับซึ่งในวันนี้เนี่ยมันก็เป็นแบบนั้นจริงๆก็ถือว่าโชคดีไปซึ่งเอาจริงๆนะตอนนี้นะครับเราก็คิดว่า Skye Blue เนี่ยน่าจะเปิดศึกกับ Julia Hart อย่างเต็มตัวนั่นแหละถึงขนาดพ่นน้ำใส่หน้ากันหนักขนาดนี้นะฮะเรามองว่า มันอาจจะเป็นเนื้อเรื่องที่น่าสนใจก็ได้นะในการที่เอา Julia Hart ออกมา จากจาก House of Black อ่ะคือไม่ได้ออกจากกลุ่มนะแต่หมายถึงว่าออกมามีเนื้อเรื่องของตัวเองมีการดำเนินเนื้อเรื่องของตัวเองเราก็รู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ทำให้ Julia Hart เนี่ยมีจุดยืนมากขึ้นเพราะว่าต้องยอมรับว่าเอ่อทางด้านของ House of Black เนี่ยเขาก็โฟกัสกับผู้ชายสามคนที่เป็นตัวหลักในการปล้ำมากกว่า Julia Hart เนี่ย ดูเข้ากับ character แต่ว่าดูไม่เหมาะกับการใช้งานหมายถึงว่าขึ้นไปป่วนขึ้นไปนั่นขึ้นไปนี่ขึ้นไปโดนอัดอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่ามันเป็นส่วนเกินไปมากพอสมควรนะครับตอนนี้ก็เลยรู้สึกว่าเออพอพอนางออกมามี character มีเรื่องราวของตัวเองก็เป็นอะไรที่ที่น่าสนใจนะครับไม่ต้องไปยืนป่วนในแมตช์หรือว่าคอยยืนเชียร์อย่างเดียวอีกต่อไปมีเส้นเรื่องของตัวเองในการปล้ำในการ show off เราก็รู้สึกว่าเป็นอะไรที่ดีเหมือนกัน ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ Dynamite ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับถ้าใครมีอะไรพูดคุยเพิ่มเติมก็คอมเมนต์กันเอาไว้แล้วยังไงเจอกันในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ